เจอกราฟกระชากปุ๊บแล้วคุณ cut ออเดอร์นั้นทันทีแล้วเปลี่ยนจากหน้า sell กลายเป็นหน้า buy เนี่ยสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับ All Forex Academy ครบทุกเครื่องมือจบทุกการเทรดนะครับ วันนี้เราจะมาดูจุดเข้าจุดออกของ Order Block ที่คนส่วนใหญ่นะจะใช้กันนะครับ แล้วก็เจ้านะครับจะใช้กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลักษณะของมันเเป็นยังไงนะครับ แล้วจุดสังเกตของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ที่แบบว่าคนถึงมองว่าจุดเนี้ยเป็นจุด order block แล้วทำไมจุดเนี้ยถึงมีความสำคัญแล้วทำไมเราต้องเข้านะครับ จุด order block สำหรับผมมองแล้วนะสำหรับตัวผมเองนะครับ การผมมองว่ามันเป็นจุดที่รายใหญ่เนี่ยหรือเจ้าเนี่ยจะมีการดันราคาขึ้นไปช่วงหนึ่งก่อน หรือว่ากระชากขึ้นไปหนึ่งก่อนนะครับ กระชากขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่ามันเป็นจังหวะ sideway แบบนี้ใช่ไหมจังหวะ sideway แบบนี้นะครับ ผมว่าทุกคนเคยเจอปุ๊บกราฟมันชอบกระชากขึ้นไปถูกไหมครับตรงเนี้ยสมมติว่าคนเข้าส่วนใหญ่เข้ากันตรงนี้sell ไว้ตรงนี้ปุ๊บเป็นไงเจอกราฟกระชากขึ้นไป SL อยู่อย่างนี้กิน SL ปุ๊บจากนั้นนะค่อยเปลี่ยนแท่งลง เห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับที่ผมเคยเห็นมานะครับกราฟเนี่ยมักจะกระชากขึ้นไปก่อนจะกระชากไปทางใดทางหนึ่งก่อนก็ได้ครับจะขึ้นหรือจะลงก่อนก็ได้นะครับสมมติว่าจะเล่นแนวต้านอยู่บนแนวต้านนะครับกราฟเนี่ยมัน sideway อยู่แนวต้านเนาะพอมันทะลุไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะ sideway อยู่ด้านบนปุ๊บคนส่วนใหญ่ก็จะ sell กันเพราะมองว่าจังหวะเนี้ยกราฟเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วนะครับแต่พอตลาดเปิดมาหรือว่ามีข่าวมาเนี่ยกราฟมีการกระชากขึ้นไปทะลุแนวต้านแล้วจากนั้นค่อยเปลี่ยนจากแท่งเขียวกลายเป็นแท่งแดงอย่างนี้ก็ได้ครับจุดอย่างเงี้ยเป็นจุดที่ผมมองว่าตลาดเนี่ยใช้กลไกเพื่อที่จะไปกิน SL คนก่อนกวาด SL คนปุ๊บจากนั้นค่อยเปลี่ยนแท่งหรือเปลี่ยนการกลับตัวลงมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกราฟจริงกันเลยนะครับจุดแรกที่ผมให้เห็นก็คือจุดนี้ครับเห็นไหมนี่เลยเห็นไหมครับจุด order block เห็นไหมเพราะว่าอะไรทำไมถึงมองเป็น order block เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยที่ผมวงกลมเห็นไหมมันเป็นแนวต้านเก่าเห็นไหมกราฟมีการกระชากขึ้นมาจริงๆแนวต้านอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับแนวต้านแรกอยู่ตรงนี้ปุ๊บจากนั้นกราฟมีการกระชากขึ้นมาอีกปุ๊บเห็นไหมครับแต่ก็ทำเหมือนทำท่าทรงจะลงได้เห็นไหมแต่สุดท้ายก็ลงไม่ได้ก็เป็นแนวต้านอีกแต่แนวต้านหนึ่งเห็นไหมพอมากราฟอีกแท่งหนึ่งเปิดมาเป็นแท่งสีเขียวคือแท่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยจุดอย่างเงี้ยครับคือจุดที่ส่วนใหญ่เนี่ยรายใหญ่เนี่ยเขาเข้ากันรายใหญ่เข้าปุ๊บเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วหรือเรามีประสบการณ์หรือเราจับจุดสังเกตของกลไกของตลาดได้เนี่ยในเมื่อคุณเข้าได้เข้าตรงจุดเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นจุดที่สวยมากเลยนะครับจุดที่สวยมากแทบจะไม่โดนลากเลยนะครับจากนั้นเป็นไงครับเห็นไหมก็มีการกลับตัวลงมาเห็นไหมครับตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมีการกลับตัวลงมาเลยนะครับ order block เนี่ยถ้าอีกแท่งหนึ่งอ่ะกระชากขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งอ่ะจะมีการลงมานะครับสังเกตได้เลยจุด order block เพราะว่าผมมาเจอบ่อยมากเลยแบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วกราฟขึ้นมาปุ๊บไม่ทะลุปุ๊บทำ order block ปุ๊บมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับจากนั้นก็มีการกลับขึ้นไปที่เดิมเห็นไหมขึ้นไปแนวต้านเดิมคือตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับพอกลับขึ้นไปแล้วไม่ทะลุเห็นไหมกราฟก็มีการปรับตัวลงมาอีกเนี่ยนะครับจุด order block ที่ส่วนใหญ่นะรายใหญ่เข้ากันและส่วนใหญ่กราฟแทบจะไม่ทะลุเลยเมื่อถึงตรงนั้นอาจจะทะลุแค่กระชากขึ้นไป ทิ้งไส้หรือว่า fake break แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นค่อยมีการกลับตัวลงมานะครับ นี่จุดแรกเลยนะ order block เดี๋ยวเราของแนวต้านนะครับ ของแนวรับก็เหมือนกันครับ ของแนวรับก็จะเป็นแบบนี้เลย ช่วงโซนเห็นไหมกราฟแทบจะไม่ทะลุลงมาเลยนะครับ เนี่ยช่วงแนวรับอันเนี้ยต้านต้าน อันเนี้ยรับ เห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยแทบจะไม่ทะลุลงมาเลย เห็นไหมครับ แค่ทะลุแค่ตรงนี้ นี่นะครับจุด order block และอีกอย่างหนึ่งไอ้จุดตรงเนี้ยลงมากิน SL เชื่อไหม ผมมองว่ามันชอบลงมากิน SL เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเข้า buy ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เพราะว่าตรงนี้แนวรับเห็นไหมครับ มีไส้ตรงนี้ที่เป็นแนวรับปุ๊บ แล้วคนก็เห็นมาปุ๊บ อุ้ย คงไม่ทะลุหรอก ก็ buy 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 สุดท้ายเป็นไงครับ เจอกราฟกระชากลงมากิน SL คนก็จะมองว่า เอ๊ะ กราฟมันจะลงต่อได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายเป็นไงครับ กราฟก็มีการกลับตัวขึ้นไปปุ๊บ แล้วอีกอย่างตรงช่องโซนตรงนี้ไม่ทะลุด้วยเห็นไหมครับว่า เนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้อีกเห็นไหมเนี่ยนะครับ จุดตรงนี้ที่ order block เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยนะสำหรับผมมองนะถ้าเป็นจุดที่มีการกระชากลงมานะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยกราฟแทบจะไม่ทะลุเลยนะครับ ทั้งแนวรับแนวต้านเลยเห็นนะครับนี่สองจุดนี้เลยเนี่ยนะครับจุดที่ผมมองว่าเป็นจุดที่เข้า เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองไม่ออกหรือว่าเข้าไม่ทันนั่นเอง เพราะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันชอบกระชากขึ้นไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปเลยถูกไหมครับนี่นะครับทั้งแนวรับและแนวต้านเลยเดี๋ยวเรามาดูอีกตรงนี้ก็เช่นกันครับ order block นี่เห็นไหมเพราะว่าอะไรเห็นไหมกราฟที่จริงแนวต้านมันแค่อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับแนวต้านอยู่แค่ตรงนี้เองตรงไส้นี่เอง แต่กราฟเนี่ยมีการกระชากขึ้นไป เพราะว่าอะไรผมมองว่าเนี่ยเนี้ยมันเป็นกลไกของตลาดอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องอ่านเกมให้ทันนะครับ หรือว่าคนที่เทรดเดอร์ที่เข้ามาในตลาดนานพอสมควรแล้วเนี่ย ผมมองว่าเขาต้องคิดมากกว่าคนทั่วไป หรือว่าคนทั่วไปหรือมือใหม่นั่นเอง ประมาณ 9 ถึง 2 9 เลย เพราะว่าอะไร ถ้าเราเข้าตั้งแต่จุดนี้เลยที่เป็นแนวต้านอย่างนี้เลย เป็นไงครับ ก็เจอกราฟกระชากขึ้นไปกิน SL นะครับ กราฟเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นในตัวเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันชอบไม่แบบขึ้นไป test แนวต้านแบบเป๊ะๆ หรือลงมา test แนวรับแบบเป๊ะๆหรอกครับ มันต้องมีการกระชากขึ้นไปทางใดทางหนึ่งแน่นอน กระชากขึ้นไปก่อน กระชากแบบขึ้นไปหลอกก่อน หลอกทำให้คนมือใหม่หรือหน้าใหม่เนี่ยตกใจนะครับ ตกใจแล้วปุ๊บ จากคุณที่คุณเข้าสมมุติว่าคุณ sell ออเดอร์อยู่ข้างด้านบน พอเจอกราฟกระชากขึ้นไป คุณอาจจะ cut ออเดอร์นั้นเลย เพราะมองว่ากราฟกระชากขึ้นไป และมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ที่ไหนได้เนี่ยมันกระชากขึ้นไปกิน SL เลยเฉยๆ หรือว่ากระชากขึ้นไปเขย่าขวัญคน ให้คนตกใจและเล่นนั่นเอง เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ากราฟทองคำเนี่ยมันชอบเล่นกับสภาพจิตใจของคนถูกไหมครับ พอกระชากขึ้นไปปุ๊บกิน SL เสร็จปุ๊บ คนก็จะมองว่า เอ๊ะ มันจะขึ้นต่อได้เปล่า เพราะกราฟเนี่ยมีการดันตัวขึ้นไปทะลุแนวต้านขึ้นไป แต่ที่ไหนได้ครับ กลับตัวลงมาที่เดิมเลย แล้วจากนั้นก็มีการดันตัวขึ้นต่อถึง order block เดิมเนี่ยเห็นไหม OB order block เดิมก็ไม่ทะลุเห็นไหมครับ จากนั้นก็มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลย เนี่ยแหละครับ จุดที่คนส่วนใหญ่มองว่า order block เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญเลยสำหรับผมผมมองว่ามันก็สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นจุดที่รายใหญ่เข้า เพราะว่ารายใหญ่เนี่ยเข้ากันมาหรือสะสมออเดอร์ไว้เยอะเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ยเปลี่ยนทิศทางนั่นเอง จากที่ตลาดเนี่ยมีการนำตัวขึ้นมาดันตัวขึ้นมา จากนั้นก็มีการเปลี่ยนทิศทางนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าวัดจากเนื้อเทียนเห็นไหมครับนี่ order block ได้เหมือนกันเลยทั้งแนวรับตรงนี้เห็นไหมกราฟมีการกระชากลงมาก็จริงเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไม่ทะลุนี่ตรงเนี้ยไม่ทะลุจุดที่2เนี่ยครับจุดที่1ลงมาแล้วเนี่ยกระชากลงมาแต่ไม่ทะลุลงมาแค่ทิ้งไส้เฉยๆจุดที่2ลงมาโซนแนวรับเดิมเลยแต่ไม่ทะลุเพราะว่าอะไรติด order block ตรงนี้ไงลงมาแค่ test ไส้เนื้อเทียนตรงนี้นี่เองปุ๊บจากนั้นก็ค่อยมีการดันตัวขึ้นต่อเห็นไหมครับนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับจุด order block ผมมองว่าจุด order block เนี่ยมันไม่ยากครับค่อยๆศึกษาไปเพราะว่ามันเป็นจุดที่ผมมองว่ามันชอบเกินแนวรับแนวต้านขึ้นไปนั่นเองตรงนี้ก็เป็น order block เหมือนกันครับเห็นไหมจุด order block คือจุดที่ราคาเนี่ยมีการที่ผมมองนะมีการกระชากขึ้นไปจากแนวต้านเดิมอาจจะขึ้นไปทะลุแนวต้านเดิมหรือว่าเป็นการหลอกนั่นเองนะครับแนวรับก็เหมือนกันครับแนวรับกับแนวต้านคล้ายๆกันเลยกราฟมีอาจจะมีการกระชากทะลุแนวรับลงมาแต่ที่ไหนได้ก็วกกลับขึ้นไปเหมือนเดิมครับและอีกอย่างหนึ่งคือการทิ้งไส้นั่นเองทิ้งไส้ยาวๆก็มีส่วนเหมือนกันนะครับทิ้งไส้ยาวเพราะว่ารายใหญ่เนี่ยเข้ามาปุ๊บทำให้ราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับหรือว่ามีการแค่ทิ้งไส้ยาวๆนั่นเองหรือว่าจะไม่ทิ้งไส้ก็ได้นั่นเองนะครับจากการทิ้งไส้ปุ๊บจริงๆถ้าลงมาแนวรับก็รับตรงนี้ถูกไหมแต่กราฟลงมาแค่โซนเนื้อเทียนตรงนี้เองปุ๊บเห็นไหมครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนื้อเทียนแค่ตรงโซนนี้ปุ๊บปุ๊บจากนั้นก็มีการดันตัวขึ้นไปต่อนะครับอย่างนี้ก็เนี่ยเหมือนกันครับ order block ผมถึงมองว่าตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับ order block มากเลยเพราะว่าสนใจเพราะว่ามองว่ามันเป็นจุดที่สำหรับผมมองว่าเป็นจุดที่สวยจุดหนึ่งเลยนะเป็นจุดที่สวยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนี่ยจุดเนี้ยคนเขาจะคาดไม่ถึงนั่นเองคนจะคาดไม่ถึงคนก็จะคาดไม่ถึงว่าเอ๊ะนี่ตรงนี้เหมือนกันเลยจุด order block เห็นไหมครับแนวต้านอยู่ตรงนี้เห็นไหมแนวต้านเดิมอยู่ตรงโซนนี้แต่ตรงโซนนี้อาจจะขึ้นไม่ถึง มาถึงตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมไม่ทะลุมันเป็นจุดที่ผมมองว่าเนี่ยมันชอบเกิดบ่อยนะ order block นี่เกิดบ่อยนะครับเกิดบ่อยเหมือนกันเลยตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับตรงโซนแนวรับเห็นไหมเนี่ยตรงโซนนี้แทบจะไม่ทะลุเลยตรงนี้ก็ไม่ทะลุตรงนี้ก็ไม่ทะลุตรงนี้ก็ไม่ทะลุเห็นไหมครับ sideway อยู่ในกรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมทั้งแนวรับทั้งบนทั้งแนวต้านเลยแนวต้านและแนวรับเลยนะครับเห็นไหม ในจุด order block เนี่ยแหละครับจุดที่ผมมองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาอยากศึกษาจุดนี้ศึกษาได้ครับแต่คุณต้องทำการบ้านด้วยตัวเองด้วยนะครับกลับไป backtest กราฟด้วยตัวเองหรือว่าศึกษาดูเรื่อยๆนั่นเองนะครับถ้าคุณไม่ศึกษาเลยคุณศึกษามารอบเดียวแล้วคุณจะมาใช้เลยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะคุณต้องศึกษาและลงสนามจริงด้วยนะครับลงสนามจริงทำการบ้านประกอบไปด้วยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้จุดข้อผิดพลาดของตัวเรานั่นเองแล้วเราจะจับจุดสังเกตได้ว่าอ๋อจุดเนี้ยเขาเรียก order block แล้วจุดเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นประมาณนี้เลยครับพอคุณศึกษาไปเรื่อยๆนะครับทบทวนความรู้สะสมความรู้ไปเรื่อยๆความรู้มันจะเข้ามาเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นจุด order block จุดหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแนวต้านเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันชอบกระชากขึ้นไปเห็นไหมครับแนวต้านเดิมอยู่ตรงนี้เห็นไหมแนวต้านที่มันสะสมเห็นไหมไม่ทะลุปุ๊บกระชากขึ้นไปรายใหญ่เขาจะเข้าออเดอร์ละปุ๊บเห็นไหมครับจากนั้นก็มีการเปลี่ยนทิศทางลงมานั่นเองเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยอันนี้ของแนวต้านนะเดี๋ยวเราไปดูอีกเห็นไหมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหม ได้เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟก็ sideway เหมือนกันเห็นไหมตรงโซนเนี้ย sideway แต่แท่งเนี้ยคือกระชากขึ้นไป กระชากขึ้นไปปุ๊บ เลยแนวต้านเดิมมาปุ๊บเนี่ย จุดอย่างเงี้ยผมพูดได้เลยว่าผมจะกล้า sell มากเลยนะ จังหวะที่แบบว่ามัน sideway เยอะๆแล้วมันไม่ทะลุอะแล้วมันกระชากขึ้นไปอะผมมองว่ามันน่าจะมีการกลับตัวลงมานะ ผมคิดเพราะผมเจอแบบเนี้ยบ่อยมากเลย แล้วถามว่าตรงเนี้ยน่าเล่นไหม ต้องดูเวลาด้วยครับ จุด order block ที่เราจะเล่นในการกลับตัวเนี่ยเราต้องดูเวลาด้วยว่าเวลาเนี้ยมันเหมาะสมหรือยัง แล้วดูหน้าตลาดไปด้วยว่าตลาดเนี่ยมันมาจากทางไหน มันมาถึงจุดไหน มันวิ่งเยอะไหม ถ้ามันยังวิ่งไม่เยอะ order block ช่วงบ่ายๆหรือช่วงตลาดตอนเที่ยงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผล อาจจะมีแค่ย่อลงมาเพียงเล็กน้อยนั่นเองนะครับ แต่มันจะไปมีผลช่วงที่ตลาดเมกาเปิดนั่นเอง จังหวะอย่างเงี้ย สมมุติว่าตรงนี้คือเวลา 19:30 นาทีก็คือตลาดเมกาเปิดใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยไอโซนที่ผมวงกลมเนี่ยย้ำๆเนี่ยมันอาจจะเป็นโซนที่กราฟเนี่ย sideway แล้วมองว่าไม่ทะลุแล้ว เจอตลาดเจอหนึ่งแท่ง1ทุ่มก็คือแท่งตรงนี้แท่งสีเขียวเนี่ยตลาดเมกาเปิดนั่นเองครับ จากนั้นก็มีการกลับตัวลงมาเลยนะครับ อย่างเช่นนะสมมตินะ อันนี้สมมตินะครับเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บก็มีการปรับตัวลงมาเลย จุดอย่างที่ผมบอกว่าจุดที่มันกระชากขึ้นไปคือเลยมันจะทำเจ้าเนี่ยอาจจะเขย่าขวัญคนหรือทำให้คนตกใจนั่นเอง แค่นั้นเอง อยู่ที่ว่าเราเนี่ยสภาพจิตใจเรานิ่งมากพอแค่ไหน ถ้าเรานิ่งมากพอ แปลว่าคุณน่ะมีสุขภาพจิตที่ดีละ เริ่มไม่ค่อยกลัวกราฟละ เริ่มเล่นตามแผนได้ละ แต่เมื่อใดที่คุณเจอกราฟกระชากปุ๊บแล้วคุณ cut ออเดอร์นั้นทันทีแล้วเปลี่ยนจากหน้า sell กลายเป็นหน้า buy เนี่ย อันนี้แปลว่าคุณเนี่ยสภาพจิตใจยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องเล่นตามแผนนั่นเอง เรามองว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจละ เป็นจุดที่ order block ละ เจ้ารายใหญ่เข้ามาละกระชากขึ้นไปเนี่ย แล้วเรากล้าเล่นเนี่ยปุ๊บผมมองว่าเป็นจุดที่สวย ถ้าคุณเข้าใจแล้วจับจังหวะมันได้เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าคุณสามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำและคุณอาจจะเป็นเทรดเดอร์ที่คิดมากกว่าเทรดเดอร์หน้าใหม่ 9 ถึง 2 9 เลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยจุด order block เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเห็นไหมจุด order block ส่วนใหญ่ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ผมมองนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเป็นจุดที่ชอบลงมากิน SL ชอบไปกิน SL สักทางหนึ่งนะสำหรับผมมองนะ ไม่ทะลุนี่ก็ไม่ทะลุนี่ลงมาไม่ถึงด้วย ไม่ทะลุด้วยครับ เห็นไหมเนี่ยผมบอกว่าอะไร เพราะผมมองว่ามันเป็นจุดที่ลงมากระชากกิน SL เพราะว่าอะไรคนอาจจะ buy กันเยอะนะครับถ้าเป็นโซนแนวรับนะ คนอาจจะ buy กันเยอะแล้วเจ้าก็มองว่าเอ๊ะ buy กันเยอะเนี่ยลงมากวาด SL ซะหน่อย ลงมากวาด SL ปุ๊บใจไม่นิ่งปุ๊บกลัวเลย ไม่กล้าเข้าออเดอร์เลยนะครับถ้าคุณกล้าเข้าออเดอร์จุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่สามารถแก้ไม้ให้คุณก็ได้ ในเมื่อสมมติว่าถ้าคุณขาดทุนมาทั้งวันแล้วเจอจุดนี้จุดเดียวกระชากขึ้นมาปุ๊บคุณ buy ปุ๊บมันอาจจะเป็นไม้ที่แก้ให้คุณจากที่คุณขาดทุนอาจจะเป็นเปลี่ยนจากเป็นกำไรก็ได้ อาจจะมีกำไรติดไม้ติดมือเพียงเล็กน้อยก็ได้ครับเนี่ยจุด order block ได้เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะ มันมีตรงโซนไหนมั่งเนี่ยเห็นไหมผมว่ามันเกิดเยอะนะ order block เนี่ยไส้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ทะลุตรงนี้ลงมาปุ๊บก็ไม่ทะลุลงมาย้ำด้วยลงมาก่อนปุ๊บดีขึ้นไป rebound ขึ้นไปจากนั้นย่อลงมาก็ไม่ทะลุอีกปุ๊บดันตัวขึ้นไปต่อนี่แหละครับจุด order block ผมถึงมองว่ามันก็เป็นจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยเทคนิคต่างๆ หรือว่า skill อะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ใช้กับตลาดไม่ได้ผลนะ เพราะว่าอะไรมันไม่มีวิธีไหนที่จะชนะตลาดได้ 100%ไงครับ มันต้องมีสักวันหนึ่งที่ระบบเราเนี่ย error ถูกไหมมันต้องมีผมว่ามันต้องมีสักวันที่ระบบ error ปุ๊บเนี่ยแหละครับมันเป็นจุดที่มองเลยว่าเนี่ยถ้าจุด error เนี่ยคุณจะเปลี่ยนแผนระบบไหมเพราะว่าทุกระบบเนี่ยไม่มีระบบไหนที่ชนะ 100%เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าระบบนี้ไม่ใช้แล้วไม่ชนะเปลี่ยนระบบไปเรื่อยไม่ชนะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่มันไม่ชนะแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจระบบของคุณมากพอ มันต้องมีสักครั้งนึงที่ระบบคุณที่คุณใช้ระบบนี้แล้วมันชนะถูกไหมพอคุณใช้ระบบปุ๊บชนะปุ๊บแล้วคุณเริ่มเข้าใจมากพอเนี่ยคุณก็จะเริ่มมาปรับแต่งระบบของคุณว่าให้มันคมขึ้นดูจังหวะว่าจังหวะกราฟแบบเนี้ยมันตรงกับระบบเราไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็เช่นกันครับเห็นไหมจุด order block ไม่ยากเลยครับเนี่ยจุดที่แบบว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่มองไม่ทะลุตรงนี้ก็ไม่ทะลุเนี่ยจุดไอ้พวกเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลย จุด buy น่าสนใจ จะอยู่แนวต้านก็ sell ลงมาเลย เป็นผมผมจะชอบมากเลยนะครับ จุดที่มันกระชากขึ้นไปแบบเนี้ยทำ order block แบบเนี้ยเป็นไงครับเห็นไหมบล็อกนี่ข้างล่างก็เหมือนกันแทบกราฟแทบจะไม่ทะลุลงมาเลยนะครับนี่เห็นไหมแนวต้านเดิม พอขึ้นไปไม่ทะลุ order block ทะลุลงมากลับตัวลงมาปุ๊บถึงตรงนี้ไม่ทะลุอีกลงมาไม่ถึงเลยครับความยืดหยุ่นของกราฟเนี่ยบวกไปด้วยนะมันเอาจริงๆผมมองว่ามันมีส่วนประกอบหลายอย่างนะความยืดหยุ่นของกราฟด้วย พฤติกรรมของกราฟด้วยจุด order block ด้วยเนี่ยที่เอามารวมกันผมมองว่าเนี่ยมันเอามาใช้รวมกันหมดเลยนะแล้วก็เอามาพิจารณาอีกทีนึงว่าเนี่ยจุดเนี่ยมันเป็นจุดน่าสนใจไหมเกิดเยอะมากเลยนะครับจุด order block เพราะผมถึงบอกไงว่าเป็นจุดที่ถ้าคุณได้ราคาดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นจุดตรงเนี้ยเนี่ยไอจุดไอพวกเนี้ยคือเนี่ยเห็นไหมจุดไอพวกเนี้ยแนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมรับไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ชอบกิน SL อย่างที่ผมบอกเนี่ยสมมติว่าคุณ buy รับตั้งแต่ตรงนี้ buy ตั้งแต่ตรงนี้ SL คุณอยู่ตรงนี้เป็นไง เจอกราฟกระชากลงมาปุ๊บทำ order block ปุ๊บราคารายใหญ่เข้ามาทำให้เปลี่ยนทิศทางเลยเป็นไงครับเป็นไงอันนี้ก็ไม่ทะลุ ตรงนี้ก็ย่อลงมาไม่ถึงด้วยเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับผมถึงมองว่าถ้าคุณเข้าใจผมบอกได้เลยว่าคุณเล่นได้เลยจังหวะแบบนี้ จังหวะที่มันกระชากขึ้นไปทะลุขึ้นไปเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นจุดที่สวยไงเพราะคนส่วนใหญ่จะคาดไม่ถึงกัน คนส่วนใหญ่เจอกราฟทะลุแนวรับแนวต้านก็จะคิดว่าอ้าวกราฟไปต่อได้กราฟลงต่อได้แล้ว แต่ที่ไหนได้มันแค่เป็นการ fake break แค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยจุด order block แค่คุณมองตลาดให้ออกดูค่อยๆศึกษาไปครับดูตลาดออกค่อยๆศึกษาไป แล้วก็มันจะเจอเองแล้วมันจะเข้าใจเองนะครับเพราะว่าของแบบนี้นะครับการเทรดเนี่ยมันต้องใช้เวลานะผมมองเลยว่ามันต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาในการสะสมความรู้ ประสบการณ์นะครับที่เราลงมือลงสนามมาเนี่ยว่ามันเจออะไรบ้าง สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับคือการจดเจออะไรจดเข้าไปเลยครับเราค่อยมาทบทวนที่หลัง เจอจดไปก่อนเราค่อยมาทบทวนแล้วค่อยมาดูว่าอ๋อจังหวะแบบนี้เป็นแบบนี้นี่เอง แบบเนี้ยมันจะเข้าใจกว่า แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้เร็วครับถ้าคุณมัวแต่แบบดูอย่างเดียวแล้วไม่จดใช้ความจำอย่างเดียวผมบอกได้เลยว่าลืมแน่นอนเดี๋ยววันหนึงมันก็หายไปนะครับทางที่ดีคือจดนะครับจดทบทวนทวนทุกครั้งนะครับวันไหนที่ตลาดหยุดก็คือทบทวนไปเลย แบบนี้จะดีที่สุดครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้เร็วนะครับนี่แหละครับคือจุด order block จุดง่ายๆเลยที่รายใหญ่เนี่ยเขาเข้ามาเปลี่ยนทิศทางนั่นเอง หรือว่าการเป็นการสะสมออเดอร์ของรายใหญ่นั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยเจอแนวต้านหรือแนวรับเนี่ยกราฟก็ sideway มันไม่ทะลุใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะทั้ง buy ทั้ง sell กัน ถ้าอยู่แนวต้านก็ sell อยู่แนวรับก็ buy นะครับแต่บางครั้งอย่างที่ผมบอกมันเจอกราฟกระชากลงมาเนี่ยจังหวะแบบนี้แหละครับควรน่าเล่นมากเลยจังหวะแบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่สวยมากเพราะจุดสวยปุ๊บกราฟเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากราฟเนี่ยกลไกของตลาดเนี่ยมันกระชากลงมาแล้วไงอย่างที่ผมบอกมันลงกระชากมากิน SL นะส่วนใหญ่นะสำหรับตัวผมเองนะครับ การจุดเข้า order block หรือจุดจับสังเกตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ